เพลงเอ้ยพวกแม่เพลงมาเด้งดีเอาพวกแม่เพลงมาเด้งดี
ชักสักสีเพลงเอ้ยโอ้เอ้ยเพลงเอ้ย
มาเด้งดี
เล่นดี
จะซักสักสีเพลงเอ้ย
ยังไง
เป็นเหรอ
ไม่อะโอ้โหร้องไม่ทันใจวัยรุ่นเลย
ไง ไม่เป็นรุ่นนี้ไม่เป็นรุ่นนี้เป่าแซกแป๊ะ
เอาแล้วนะ
เอาอะไรแกเล่นอะไร
เพลงเกี่ยวข้าวเนี่ยจ้ะแม่ แม่จ้าแม่จ๋าฟังลูกให้เพราะเนาะ
ยากเลยเนี่ยยากเลยเอาลูกเอา
เอิงเออเอิงเออเอิงเออเอิงเอย
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
ผมชื่อโอเล่ครับผมเชิญฟังคาลมหน่อยเป็นไร
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
รูปหล่อว่าสุดเจ๋งร้องเพลงเก่งกว่าใคร
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
มาร้องเพลงเกี่ยวข้าวจีบสาวๆแก้มใสๆ
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
หากถูกอกถูกใจปรบมือให้สักทีเอ้ย
โอ้เอ้ยที่เอ้ยหากถูกอกก็ถูกใจ
ถูกอกถูกใจปรบมือให้สักทีเอ้ย
โอ้เอ้ยที่เอ้ยเอาถูกใจเอาถูกใจปรบมือให้สักทีเอ้ยเอิงเออเอิงเออเอิงเออละเอิงเอย
เฮ้เอาเฮ้
นี่ข้าวตังเองแล้วไม่แพงฝ่ายหญิงเก่งจริงไม่กลัวใคร
เฮ้เอาเฮ้
ไม่ดื้อไม่สนด้วยนะคะไม่ดื้อไม่สนด้วยนะคะสวัสดีจ้ายกมือไหว้
เฮ้เอาเฮ้
มาเจอผู้ชายนานด้ามาเจอผู้ชาย
อะไรนะคะผู้ชายด้านหน้าเหรอมาเจอผู้ชาย
นั่นน่ะ
อะไรคะ
มาเจอผู้ชายหน้าด้านมาเจอผู้ชายหน้าด้านหนูชักลำคาญหมันไส้
เขาจะเล่นคำผวน
จะลองปัญญาของมันนี่
แล้วปัญญาเราล่ะ
เรามีเยอะ
ไงเอ้ยลองดู
เรากลัวอะไรดูแบ็คหลังเรานั่งอยู่นู่นน่ะ
ซีมอนขนมซีเรียลอบกรอบ
เปียกกะลิมละกะลิมกะเลียหนูชักจะเพียละในหัวใจ
เฮ้เอาเฮ้
เดี๋ยวไอ้นี่ใครที่เด็กสุดเลยไหมเนี่ย
ใช่
สุดแล้ว
นี่สุดแล้วเหรอ
สุดแล้ว
ไม่มีดีกว่านี้เหรอ
อายุอะสุดแต่ว่าหน้านำไปแล้วจ๋า
เสียงหลง
เปลี่ยนเสียงเลย
ดูพูดสิ
จะขอโทษจะขอโทษจะไม่
อยากให้ผมพูดบ้างนะ
พอมึงพอ
ต้องนิ่งต้องนิ่งให้แน่เหมือนแม่สอนไว้แล้วต้องนิ่งให้แน่เหมือนแม่สอนไว้สวยเลิศเชิดใส่นิดนิดเอ่ยห้องเอ้ยนิดเอ้ยต้องนิ่งให้แน่เหมือนแม่สอนไว้ต้องนิ่งให้แน่เหมือนแม่สอนไว้สวยเลิศเชิดใส่นิดนิดเอ้ย
ห้องเอ้ยนิดเอ้ นะสอนไว้
สอนไว้สวยเลิศเชิดใส่นิดนิดเอ้ย
เอิงเออเอิงเออเอิงเออเอิงเอยเฮ้
เอาเฮเฮ
วันนี้มาจ้าทิ้งจ้าวันนี้มาจ้าทิ้งจ้ามาพบหน้าไม่แก้มใสๆ
เฮ เอาเฮเฮ
สบายดีไม่จ้าน้องสาวสบายดีไม่จ้าน้องสาวร้องเพลงเกี่ยวข้าวเป็นกันบ้างไหม
มาชวน
เพลงเกี่ยวข้าวกันเป็นบ้างไหม ฮะเป็นจริงป่ะ อยากชวนเนื้อเย็นเล่นกับพี่ชายอยากชวนเนื้อเย็นเล่นกับพี่ชายจะรังเกียจไหมน้องสาวเอ๋ย
โอ้เอ้ยน้องสาวเอ้ยอยากชวนเนื้อเย็นเล่นกับ
พี่ชายจะชวนเนื้อเย็นเล่นกับพี่ชาย
จะรังเกียจไหมน้องสาว
เอ้ยโฮงเอ้ยสาวเอ้ยเอาพี่ชายเอาพี่ชายรังเกียจไหมน้องสาวเอ้ย
เอิงเอิงเออเชิงเออเชิงเอย
เอาเฮ
มาชวนเนื้อเย็นร้องเพลงเกี่ยวข้าวถามน้องสาวรังเกียจไหม
รังเกียจมาก
ทำเป็นมาไตหาหัวจำทำเป็นมาตามหาหัวใจ
เอาเฮเฮ
เข้าใจป่ะ ไม่เข้าใจอะดิ
ไม่เข้าใจ
อ้าวมันไม่เข้าใจจริงนะเนี่ย
มันโง่ไง
มา
เขาบอกว่าทำเป็นมาตายหาหัวจำทำเป็นมาตามหาหัวใจ
เอาเฮ
พวกแกมันบุญไม่ถึง พวกแกมันบุญไม่ถึงอย่ามาทะลึ่งนะน้องชาย
เอาเฮ
อย่ามาทะลึ่งนะน้องชายเดี๋ยวจะงองแงเจอแม่เพลงใหญ่จะวิ่งร้องไห้ไปฟ้องแม่เอ่ย
เอ้ยแม่เอ้ยเดี๋ยวจะงอแง
เจอแม่เพลงใหญ่เดี๋ยวจะงอแงเจอแม่เพลงใหญ่
วิ่งร้องไห้
ไปฟ้องแม่เอ่ย
โอ้เอ้ยแม่เอ้ยแม่เพลงใหญ่
แม่เพลงใหญ่จะวิ่งร้องไห้ไปฟ้องแม่เอ่ย
เห็นพวกหัวแล้วนึกถึงเลยเนี่ย
เหมือนอะไร
ไปแล้วคนหนึ่งนั้นเนี่ยอย่างเงี้ย
ฝ่ามือ
ไปแล้วคนหนึ่งพวกหัวร้องเพลงเนี้ย
คุณครูสุรินทร์
เอาออกกันล่ะ
ดีนะอยู่กำแพงเอิงเอิงเชิงเอิงละเชิงเอ้ย
เอาเฮเฮ
บอกว่าไปฟ้องแม่ดูถูกแท้ๆดูถูกพี่ชาย
เฮ เอาเฮเฮ
ก็ตัวพี่แค่ยาวยอกแล้วไม่ได้หลอกแกรู้ไหม
เฮ เอาเฮเฮ
เธอเป็นคนใดที่ถูกเจียวเธอเป็นคนใดที่ถูกเจียวเธอเป็นคนเดียวที่ถูกใจ
นึกว่าอยากกินไข่เจียว
เธอเป็นคนเดียวละที่ถูกใจเจอความเซ็กซี่ของพี่เขาไปเจอความเซ็กซี่ของพี่เดียว
มึงทำอะไร
คุณ
เป็นไงพี่
โอ้ยเส้นยึดจริงวะ
ไหนขอดูความเซ็กซี่ของคุณ
นั่นน่ะเขาบอกว่าจะใส่เอวเยอะเส้นสแมัทแตทมันยึด
อะไรคือเส้นสมัยแตทนะ
เส้นมันอยู่ตรงเอวมันสแมัท
สแมัท
ไม่ต้องทำเซ็กซี่หรอกยังไงก็มองไม่เซ็กซี่
ทำไมอ่ะ
เองน่ะมันเซ็กเสื่อม
เอาเรื่องจริงมาพูดแล้วเธอเป็นคนใดละที่ถูกเกี่ยวเธอเป็นคนใดละที่ถูกเกี่ยวเธอเป็นคนเดียวละที่ถูกใจ
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
เจอความเซ็กซี่ละของพี่เข้าไปเจอความเซ็กซี่ละของพี่เข้าไปดูสิเขินใหญ่กันเอ่ย
โอ้ยนั่นเอ้ยเจอความเซ็กซี่ของพี่เข้าไปเจอความเซ็กซี่
ของพี่เข้าไป
ดูสิเขินใหญ่เลยเอ้ยโอ้ยเลยเอ้ย
เข้าไป
เออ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 ชาเออเออชาเออเอย
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
โอ้โหเซ็กซี่เนาะ ช่างหลงตัวเองเสียจังหน้าเหมือนลิงกังอะอย่าเข้ามาใกล้
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
พอสวยจริงหนอพอหล่อเขานิ่งอะสวยจริงหนอพอหล่อเขานิ่งหล่อเหมือนลิงเขาหนอนั่นไง
เฮ้
เอาเจี๊ยบให้นี่เป็นไตอะรัวถ้าแกเป็นไต อะรัวเฮ้ยเป็นตัวไอไรอะ
เฮ้ เอาเฮ้
นี่แกเป็นตัวอะไรหน้าแด่นหลังด่างพันทางอย่างไทยชอบกระดูกไหมพี่เอ๋ยโอ้ยพี่เอ๋ยหน้าแด่นหลังด่างพันทางอย่างไทยหน้าแด่นหลังด่างพันทางอย่างไทยชอบกระดูกไหมพี่เอ๋ยโอ้ยพี่เอ๋ยอย่างไทยนะอย่างไทยชอบกระดูกไหมแล้วพี่เอ๋ย
ละเชิงละเชิง
เอาเฮ้ เอาเฮ้
เขาถามว่าชอบกระดูกไหมล่ะเราเป็นหมาแล้วไปแล้วใช่ไหม
ใช่ อ่ะใช่ใช่
เดี๋ยว
ฮะ
เพลงเกี่ยวข้าวแม่เขาสอนมา
ว่าไงพี่
ว่าเฮเอาเฮเฮ
แต่คันนี้ว่าประโยคที่คุณร้องอ่ะมันคือประโยคคำถาม
ไง
เราก็ต้องตอบไง
เดี๋ยวเอาทีนะ บอกว่าชอบกระดูกไหมล่ะฉันชอบกระดูกนะกันไหมล่ะนี่ฉันเป็นหมาแล้วไปแล้วใช่ไหม
ใช่อ่ะใช่ใช่
ยังไงพี่
อ๋อถ้าเป็นคำถามเขาจะตอบเรา
ใช่
เดี๋ยวพี่เราจะถามดู
เอาอีกค่าคำถาม
บอกว่าเบิร์ดหล่อมันเจมจิไอ้เบิร์ดหล่อมันเจมจิเอาซิเอาซิเอาตอบใหม่
ไม่ใช่
เอาทำไมอย่างนั้นน่ะ
ยังไงเอ้า
เอาลูกคู่เดิมนี่ใช่เอาใช่ใช่
คราวนี้การตอบคำถามมันต้องอยู่บนพื้นฐานความจริงไง
ใช่
อ๋อ
อย่าหลอกตัวเอง
เอาก็ได้เอาได้บอกว่าชอบกระดูกไม่ล่านี่เราเป็นหมาแล้วไปแล้วใช่ไหม
ใช่เอาใช่ใช่
ถึงจะเป็นลิงแล้วก็ลิงเขาหน่อพี่มีกัน
อะไรเอ้า
ก็เขาบอกเราเป็นลิงเขาหน่อกับแม่กรมันเป็นสัมผัสมันก็ฟังสิมันจะบอก
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
เป็นลิงเป็นลิงจะเป็นลิงก็ลิงเขาหน่อเป็นลิงรูปหล่ออุ้ยหล่อหลายเฮ้
เฮ้
เอาไม่ใช่แล้วเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
ถึงจะเป็นลิงแล้วก็ลิงจักจักถึงจะเป็นลิงแล้วก็ลิงจักจักแบบว่ารักละจริงๆให้ตาย
เฮ้เล่นเป็นเนี่ยเล่นเป็น
ถึงจะเป็นลิงแล้วก็ลิงจัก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 
โอ๊ย
ปะปะปะโทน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 ปะโทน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 ปะปะปะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห กินเหากินเหากินเหาเออเหมือน
คักคือคัก
จ้าจ้า
คักคือคักคือคัก ถ้าเกิดเดินกลับบ้านไม่ได้นะวันเนี้ย
เดี๋ยวอันนี้เทปสุดท้ายนะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายของชีวิต
เฮ้ย ชอบอ่ะ ชอบอ่ะลำสวยมากเลยขอดูอีกทีได้ไหม
เอ้าปะคักคือคักปะคือคักคือคักคือคักโตพับคือพับคือปะโตโต
ฮะ
พอเถอะ
ทำไมอ่ะ
มันจะกลับไม่ถึง เนี่ยแม่นั่งปลื้มปิ่มชอบแม่ชอบ
แม่ชอบ
เดี๋ยวแม่วันหลังกูพาแม่พวกแม่ไปหัด ไปด้วยกันไหมเขาหนอเนี่ย
ไม่ไป
บอกว่าถึงจะเป็นลิงแล้วก็ลิงจักจักแต่รักจริงๆให้ตาย
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
พี่อยากเป็นคนใหญ่ยูยี่อะไรวะ
อะไรนะ
พี่อยากมีคนใหญ่ยูยี่พี่อยากมี คู่ชีวีไว้คู่ใจกลับ
เฮ้
มันผวนตรงไหนเนี่ย
ไม่ต้องผวนเลย
อ๋อพี่อยากจะมีคู่ชีวิตอย่างเช่นมิ่งมิตรอยู่ไกลๆ
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
ขอใจได้มีบขอจีบได้ไหมขอใจได้มีบ
อะไรอ่ะ
อ้าวลิงอ่ะเขาล้างหัดลิงอ่ะ
ยังไงพี่
อย่างนี้ไม่เป็น มันมีห้านก็
อ๋อ อันนั้นจก อันนั้นจก
จกเหรอขอใจได้มีบขอจีบได้ไหมขอใจได้มีบขอจีบได้ไหมขอใจได้มีบขอจีบได้ไหม
อันนั้นจก
จกเหรอเอาใหม่ขอใจได้มีบขอจีบได้ไหม อันนี้กระชาก
โอ้โหไอ้โรคจิต
กระชากใจ
โอ้
ขอใจได้ไหมขอจีบได้ไหมขอใจได้ไหมขอจีบได้ไหมแล้วน้องจะให้ไหมเอ่ย
โอ้ยไม่เอ้ยขอใจได้ไหมขอจีบได้ไหม
ขอใจได้ไหม
ขอจีบได้ไหม
แล้วน้องจะให้
ไหมเอ้ยโอ้ยไม่เอ้ย
ได้เลย
ไม่ได้
ไหม
ไม่เอ่ยไม่ให้ไม่ให้นะเออเงอเออเงอชะเออเงอเงอชะเออเงอเงย
เฮ้ เอาเฮ้
จะมาขอใจได้มีบจะมาขอจีบได้ไหมเฮ้
เอาเฮ้
บอกเลยว่าใจไม่ดีพักก่อนยังจีบไม่ได้
เฮ้
จกเลย
เอาเฮ้
ฉันดูสภาพของแกฉันดูสภาพของแก
มันจกแล้วไม่ดม
ฮะ
มันจกแล้วไม่ดม
ให้มันดมไปชื่นใจ
อ้าวไม่เคยดูเขาไม่เคยไปเขาหน่อใช่ไหม
ยังไงพี่
เวลาลิงเขาหยิบอาหารจากคนที่เขามาเลี้ยง กินเลยโดน
จำได้วันนั้นใช่ไหมที่เราไปเมืองกาญกันนะ
ใช่นั่นแหละที่เราไปด้วยกันน่ะ
ที่มึงจกแล้วดม
ขอ จะมาขอใจได้มีพักก่อนยังจีบไม่ได้
เฮ้ เอาเฮ้
ฉันดูท่าทางของแกทะล่อทะแลถ้าจะไม่ไหว
เฮ้ เอาเฮ้
เบาหวานไขมันความดันนี่มีครบครันเลยใช่ไหม
เฮ้ เอาเฮ้
ฉันดูทรงคุณพี่ดูทรงคุณพี่แล้วฉันยังกลัวจะหายใจวัวอ้าหัวใจวาย
เฮ้ เอาเฮ้
ฉันกลัวแกหัวใจวายงกงกเงินเงินแทบเดินไม่ไหวพบแพทย์ก่อนไหมไอ้เบิร์ดเอ่ย
โอ้ยเบิร์ดเอ้ยฉัน
งกเงินเงินแทบเดินไม่ไหวงกงกเงินเงินแทบเดินไม่ไหวพบแพทย์ก่อนไหมไอ้เบิร์ดเอ่ยโอ้เอ้ยเบิร์ดเอ่ยก่อนไหม
ว่าก่อนไหมพบแพทย์ก่อนไหมละเบิร์ดเอ้ย
ไม่รักกระทั่งเถิดเมื่อเขาไม่รักกระทั่งเถิดบอกไอ้เบิร์ดมึงต้องทำใจ
เอาเฮ้
ว่าไป
อกไก่มันต้องมีคนหมักถ้ามึงอกหักก็ต้องมีคนใหม่เฮ้ เอาเฮ้ มีเงินแค่1,000 เดียว มีเงินแค่1,000 เดียวเดี๋ยวก็พาไปเที่ยว sideline ไปกูดีกว่า
อย่าถามมันก่อนมันรู้จักไหม sideline อะ
มัน
ไอ้นี่ใช่ไหมล่ะไอ้ที่เขาเลือกกันเป็นไหนไอ้ size M size L เวลาใส่ไปเยี่ยวตอนเยี่ยวจะมาฉี่ใช่ไหมล่ะ
เออแล้วควรไปซะ
เอองั้นมึงไปกูไม่ได้แล้วเพราะมึงไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย
เอาเลยนะ
นู่นมึงกองรู้
หงเอ๋ยจะวัดนอกหงเอ๋ยจะวัดนอกแม่ก็ยาวตั้ง9 ศอกแม่ก็ยาวตั้ง9 ศอกตวัดควายตายทั้งคอกตวัดควายตายทั้งคอกลูกอี ว่าลูกอีดอกเห็ดเอ๋ย
อ๋อแล้วไป
ควายตายทั้งคอกตวัดควายตายทั้งคอกแม่ลูกดอก
เห็ดเอ๋ย
โอ้เอ้ยจะวัดนอก
โอ้เอ๋ยจะวัดนอก
แม่ฉันยาวตั้งศอก
แม่ฉันยาวตั้งศอก
แกรู้ได้ไงแม่กูเป็นเนื้องอก
รู้ว่าไงมันจะเป็นเนื้องอก
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้เหรอ
ไม่มีใครรู้
จะลงไม่ได้เชิญครูมาบอก
มาได้เชิญครูมาบอก
เมื่อกี้เขาเล่นโหงวัดนอก
นี่เขาเล่นของวัดนอก
ผมร้องไม่ไหวหัวใจทะเลาะ
ใจหัวใจหัวใจทะเลาะ
เออแม่โหงเอ่ยมาดิ
มึงรีบหัวใจทะเลาะมึงรีบออกไปเลย
เก่งกันจังเก่งกันจัง เอาอะไรที่มันที่เขาไม่ได้เล่นกันอาจจะไปเชิดเอาของคนอื่นเขามาเล่น มันถึงจะถูกนี่อย่างของโบราณนี่หงที่โน่นหงที่นี่มันก็ก็จะแปลกดีถ้าไปเอาที่เขาเล่นมาแล้วเจ้าของเขาห่วงมันก็ไม่ดีไม่ดีสอนไม่จำนะพวกนี้ก็เรียกว่าวันนี้กูเหลือเยอะละตัดหลายหลายตัวชอบไปขโมยของคนอื่นเขาอะคือใครจะเป็นของใครมาก็ไม่รู้ของโบราณแต่ว่าเขามันเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเองก็ต้องระวัง จำไว้ วันนี้สบายแล้วกูไม่ให้ค่าตัวแล้ว
ต้องระวังบัดนอก
เอิงเออเอิงเออชะเอิงเอิงเออละชะเอิงเอิงเอย
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
มาเหนื่อยนักพักร้อนชวนเล่นละครกันกลางนา
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
จะเล่นขุนช้างจะเล่นขุนแผนอยู่ในแดนหันษา
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
เอาแม่สำเนียงให้มาทางนี้มีหน้าที่รับบทมา
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
หรือจะเล่นชัยเชษฐ์ก็ให้เป็นเกตสุรินชา
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
หรือจะเล่นปลาบู่ทองที่แตกฟองอ้าซา
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
เดี๋ยวโอ้โหทำไมต้องแตกฟองอาซ่าด้วยเล่า
เอาก็ปลาบู่มันอยู่ในน้ำเวลานั้นมัน
โอ้พูด
นี่แสดงว่าไม่เคยดูสิเนี่ยปลาเขาต้องตั้งฟองเวลาเขาจะออกไข่อะ
ไอตอนเป็นฟองนะก็รู้อีตอนอาซ่านี่โอ้โห
ก็มันกองใหญ่ฟองมันกองใหญ่ จะหรือจะเล่นชัยเชษฐ์ก็ได้แล้วจะเล่นปลาบู่ทองหรือว่าจะเล่นกากีนะไอ้ที่มีโจรป่า
เอาเฮ้
ว่ากากีกับโมรานี่เข้าจะเดี๋ยวไม่ใช่เอาใหม่กากีไม่มีโจรโมรามีกากีเอ๊ะยังไงนะ
โอ้นั่นแหละโมรานั่นแหละ
โมรามีโจรใช่ไหม
ใช่
หรือจะเล่นจันตะโครบ
จันตะโคลบจันตะโค
ฉันเคยเล่นแต่จันตะโครบ
จันตะโครบ
โอ้ลองอ่านแล้วกันสระโอคอควายรอเรือพอพานไม่อ่านตะโครบว่าไง
อ่ะเล่นจันตะโครบก็จันตะโครบ
<laughs> จะมาเที่ยงสิเนี่ยแม่เกียรตินิยมอันดับที่48นะเนี่ย
โอ้โหมีกี่คน
ก็48
โอ้โหเก่งจริงเลยแม่ใครเนี่ย
จันตะทำไมโอ้โหเหรอไม่เคยเล่นไง
ใช่ไอ้พูดโครกนี่ฉัน
แม่จันตะโครบอะที่มันมีผอบใช่ไหมที่เปิดผอบเจอ
ผอบสิ
อ้าวก็มันเขียนว่าผออบผอบ
โดนซะแล้วกูเว้ยเขาบอกแล้วมีลูกฉลาดก็หนักใจ
อ่ะเห็นไหม
ผอบใช่ไหม
ใช่
หรือจะเล่นเรื่องจันทโครบจะไปเปิดพระอบในกลางป่า
เฮ้
เอาเฮ้
ก็คนโบราณเขาเล่นกันว่าสุขสันต์หันษา
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
ว่าใครถูกนะใครผิดก็ต้องมาพิ จารณา
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
จะโทษโมราว่าสองใจโทษใครกันดีกว่า
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
จะโทษใครกันไปละนี่ก็ต้องโทษตรสีสีวา
เอาเฮ้เฮ้
จะเสกนางแต่ละครั้งละก่อนแล้วก็ช่างไม่สอนเธอมา
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
เขาเห็นอะไรอยากได้อะไรก็ไม่สงสัยทราบซา
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
ฉะนั้นจะโทษโมราเขาฉะนั้นจะโทษโมราเขามันก็ไม่เข้าตำรา
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
ก็ไอ้ผู้ใหญ่ละสิมันไม่สอนแล้วก็ไอ้ผู้ใหญ่ละก็มันไม่สอนแล้วมาเดือดร้อนโมรา
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
หรือว่าผู้ใหญ่ละเขาปิดเขาบังไปแอบอยู่ข้างหลังชายคา
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
ว่าใช้จะเด็กแล้วก็มาชุมนุมเอาใช้จะเด็กแล้วก็มาชุมนุมผู้ใหญ่ไปซุ่มอยู่ชายป่า
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
แล้วทุกฮะ
ผู้ใหญ่ มัน
โมราไง
อ๋อโมราพูดถึงโมรา
ก็ฤาษีเขาไม่สอนว่าอะไรผิดอะไรถูก
อ๋อ ฤาษีเนี่ยเขาไปซุ่มแล้วก็ให้โมราเนี่ยออกหน้า
ใช่
แล้วก็เวลาโมราเนี่ยมีคดีความฤาษีก็หายอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าหากว่าเวลามีคดีความถ้าโมรามีคดีความเดี๋ยวโดนฉีดน้ำสีฟ้า
เอาเฮ้ เอาอีกแล้ว
ฮะ
น้ำสีฟ้าอีกแล้ว
มันจะจบไม่ได้มันพวกแกเล่นมีเนื้อร้อง
น้ำบูฮาวายไง เพราะจันทโคลบต้องใส่ผิดแล้ว
มันเจอกลางป่า
ว่าจันทโครบหรือก็ไม่ดีนะเขาก็มีนะโมรา
เฮ้ เอาเฮ้
หรือว่าจะเล่นเรื่องกากีนะมันจะดีไหมล่ะ
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
จันทโครบก็ไม่ยอมบอกจันทโครบก็ไม่ยอมออกไม่ยอมลาออกสักทีละ
เฮ้ เอาเฮ้
อะไรวะตีกลองอะไรเนี่ยยังไม่ถึงตอนตีเลย
ฮะหมายถึงจันทโครบแล้วไม่หมายถึงใครเลย
อ๋ออย่างนั้นเล่นเรื่องกากีนะคงจะดีเสียกว่า
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
พรหมทัตกษัตริย์เท่าว่าพรหมทัตกษัตริย์เท่าก็ยังมาเห่าตันหา
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
ลูบลูบคำคำแล้วไม่ทำอะไรลูบลูบคำคำแล้วไม่ทำอะไรกากีก็ไม่เข้าท่า
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
แล้วมีคนทันแล้วก็เข้ามาสวมแล้วมีครุฑทาแล้วมันเข้ามาสวมมากำกวมกันกา
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
ฉะนั้นเรื่องวันคดีนะมันก็มีกันมา
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
อีฉันนั้นนาแล้วไม่กล้าจะร้องอีฉันนั้นนาแล้วไม่กล้าจะร้องฉันกลัวจะต้องอาญา
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
เวลาจะร้องแล้วไม่ ไม่ค่อยเรียม เวลาจะร้องไม่ค่อยเรียม จ๊ะทิงจาไปเยี่ยมแม่หน่อยนะ
เฮ้ เอาเฮ้ เฮ้
ถ้าหากฉันต้องไปอยู่ตรงนั้น จะชวนกันไปทั่วหน้า
ว้าย
เอาเฮ้ เฮ้
ถ้าฉันต้องไปอยู่ในกรงทอง ตากล้องก็ต้องไปด้วยนะ
เฮ้
เอาเฮ้ เฮ้
ถ้าฉันไปอยู่ในกรงทอง เครื่องเสียงตากล้องต้องไปด้วยนะ
เฮ้ เอาเฮ้ เฮ้
ถ้าไปอยู่ไหนสุดจะนับ ทั้งผู้กำกับก็ต้องไปด้วยนะ
เฮ้ เอาเฮ้ เฮ้
จะไปยังไงก็ไปเถอะเรา แล้วพวกสื่อข่าวก็ต้องไปด้วยนะ
เฮ้ เอาเฮ้ เฮ้
ร้องไปร้องมา หุยเสียวจัง ฟังไปฟังมา หุยเสียวจัง ลาท่านผู้ฟังกันเลยดีกว่า
เฮ้
เอาเฮ้ เฮ้
อ๋อ จะลาหรือนวลนาง
จ้า
หรือจะลาหรือนวลนาง งั้นชวนผู้ฟังเข้ากรงด้วยนะ
เอาเฮ้ หยุดร้องกันเถิดหนอ หยุดร้องกันเถิดหนอ เดี๋ยว คสช. เขาก็จะมา
เอาเฮ้ เฮ้
ว่า คสช. นั้นก็ไม่ทุกข์ ว่า คสช. นั้นก็ไม่ทุกข์ ฉันก็คนสามชุกไม่กลัวหรอกค่ะ
เอาเฮ้ เฮ้
แม้จะร้องกันให้นานไป ผู้กำกับบอกได้หมดเวลา
เฮ้ เอาเฮ้ เฮ้
อีตอนให้มาก็มาตรง อีฉันไม่ลงจะทำไงล่ะ
เฮ้ เอาเฮ้ เฮ้
อีฉันไม่ลงแล้วต้องจ้างฉันเลิก อีฉันไม่ลงแล้วต้องจ้างฉันเลิก ให้เอิกเกริกสว่างคาตา
เฮ้ เอาเฮ้ เฮ้
ถ้าไม่จ้างจบ ฉันก็จะไม่จบ ถ้าไม่จ้างจบ ฉันก็จะไม่จบ แต่ถ้าไม่เป็นลมสลบ อีฉันก็ต้องลา เอาไว้พบกันนะ ในวันหน้า วันนี้ต้องลา ไปเข้ากรงกันเออ ไปเข้าเมืองกรุง ค่ะ วันนี้นะคะ ขวัญจิต ศรีประจันต์ พร้อมทีมงาน และทีวีจ๊ะทิงจาช่อง 50 นะคะ ติดตามชมกันได้ ทุกวันศุกร์ตอนบ่ายและกลางคืนค่ะ วันนี้ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ